ทุกคนคะตอนนี้เครื่องก็จอดแล้วพร้อมที่จะลงไปนะคะทุกคน Welcome to สุวรรณภูมิ Airport ตอนนี้ก็เวลา5 โมงนะคะ5 โมงค่ะ Thank you. Bye bye. Bye bye, see you. ทุกคนคะออกมาแล้ว โอ้เหนื่อยจังเลยเดินทางสามต่อสามต่อ โอ้ยคนนี้ อัดชิวแล้วอัดชิวอีก โอเค อันนั้นเครื่อง แปซิฟิก อ๋อ เคทรีแปซิฟิก โอ้ ผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องเยอะเลย ตอนนี้ก็5 โมงเช้านะคะทุกคน อากาศข้างนอกก็ ดูเหมือนว่าจะไม่ร้อนมากหรอก แต่เป็นครึ้มๆเนาะ โอเค โอเค พวกเราก็จะไปเช็คเอาท์ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ Welcome to Bangkok. Welcome to Thailand. โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ Welcome คุณมาติน แล้วก็PaanRung สู่กรุงเทพมหานครนะคะไทยแลนด์ ค่ะ แล้วก็พวกเราก็จะไป ต่อเครื่องนะคะ ไปขอนแก่นนะคะทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ